ถ้าพูดถึง 7997 เนาะก็จะดู นิ่ง ดูเย็น ดูไม่ค่อยที่จะ อะไรมากมายกับสังคมนัก ถ้าถามว่าปฏิบัติธรรมได้ไหมก็ปฏิบัติธรรมได้ หรือว่าเหมาะกับคนที่ทำงานเป็นโปรเจกต์ใหญ่ แต่ว่าไม่ได้มีความ hardcore ไม่ได้มีความวุ่นวะวุ่นวายอีลุงตุงนางวุ่นวะวุ่นเสียอะไรในชีวิตมากมายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ชิลๆไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำซึมบ่อทรายอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆสอยไปเรื่อยๆงานใหญ่รับเข้ามางานใหญ่รับเข้ามาหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสไตล์การเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาเรื่อยๆ แบบสบายๆด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ แต่ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่แบบชิลๆไม่มีความอลหม่านวุ่นวะวุ่นวายวุ่นวะวุ่นเสียมากมายเนี่ยให้ไปใช้พวกตระกูล 79 หรือ 97 นะคะ เป็นกลุ่มการเงินก้อนใหญ่หรือว่าเป็นตัวเลขที่แสดงนัยยะของการเงินก้อนใหญ่ หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ที่ชิล ตะตอนยอนและ <laughs> ทิ้งนองนอยที่สุดแล้ว